สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ มีบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป พลังงานในวันนี้ใครบ้างที่รู้สึกว่ามันมีเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตของคุณที่มันกำลังจะเข้ามา และมีอะไรสักอย่างในชีวิตคุณที่มันกำลังจะเปลี่ยนไป อาจจะไม่ใช่สถานการณ์ภายนอก มันอาจจะเป็นสถานการณ์ภายในใจของคุณ ถ้าคุณรู้สึกแบบที่แม่หมอบอกไป คลิปนี้เป็นของคุณแน่นอนนะคะ แล้วก็หลายๆท่านหลายๆคนเนี่ย รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่เปลี่ยนแปลง เป็นปีที่เห็นอะไรหลายๆอย่าง โดยเฉพาะเห็นความคิดของตัวเองเปลี่ยนไป ถ้าใช่ไปดูกันต่อ ไปดูว่าพลังงานในวันนี้เป็นของใครนะ แม่หมอจะเช็คพลังงานของคุณผ่านไพ่สำรับนี้แล้วกัน อันนี้เช็คพลังงานเพิ่มเติมนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอดูพลังงานของคุณหนึ่งใบนะคะ ขอดูพลังงานของคุณหนึ่งใบนะคะ มาทักทายเซฮายกันก่อน ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คุณได้ไพ่ใบนี้ ไพ่ของคนที่อดทนรอคอยอะไรบางอย่าง แต่ในการรอคอยก็มีความมุ่งมั่น ไม่ได้ว่านั่งเฉยๆ รอเฉยๆ ไม่ใช่เลย รู้สึกว่าตัวเองกำลังรออะไรสักอย่างหนึ่งอยู่อะ แล้ว แล้ว แล้วส่วนตัวแล้วคุณก็ action ทำในแต่ละวันให้มันดีที่สุดด้วย เหมือนกับคุณต้องการความสำเร็จ คุณก็ action ให้มันดีที่สุด ในการใช้ชีวิตกระทำทุกอย่างเลย ให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ วันหนึ่งความสำเร็จมันต้องมาถึงคุณสิ อะไรแบบนี้นะ พลังงานอะไรแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใช่ว่านั่งรอฝันกลางวันหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ พลังงานของคุณก็ค่อนข้างเอาจริง แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่ย่อท้อ มีความอดทนมากๆ ไม่ย่อท้อเลยว่า เอ่อ คือไม่ ไม่ด้อยค่าตัวเองอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่ตัดแข้งตัดขาตัวเองเลยอ่ะ คือสำเร็จมันก็ต้องสำเร็จ มันก็มีแค่นั้น มันไม่มีอย่างอื่น ไม่ว่าเรื่องอะไรนะ คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็คุณพยายามมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายนั้นนะคะ มีความชัดเจนในตัวเองสูงมาก พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ มีความชัดเจนในตัวเองสูงมากๆเลย เรามาดูไพ่สำรับนี้ ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยล่ะเนาะ ปีนี้ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไร มาให้ไพ่ช่วยบอก ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณ คือเรื่องอะไรคะ หกไม้เท้า หกไม้เท้าคือความสำเร็จ หกไม้เท้าคือไพ่แห่งชัยชนะ ไพ่แห่งความสำเร็จก็มาเลยนะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญคือเห็นผลแน่นอน ผลจากการกระทำของคุณ ผลที่คุณได้ลงมือทำได้ action ได้มีภาชนะที่ถึงพร้อม คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการ แปดดาบ แปดดาบ ราชินีถือถ้วย แล้วก็ไพ่เดอะสตาร์ ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ใต้สำรับเป็นเด็กถือไม้เท้า ความเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันเหมือนจะคล้ายๆว่าคุณไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้นได้อะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ แต่มันเกิดขึ้น ไอ้แปดดาบเนี่ยนะ แม่หมอรู้สึกว่ามันมีส่วนที่อยู่ในใจของคุณมากกว่า เพราะพลังงานของคุณมีความแน่วแน่มากๆอะ แต่แปดดาบเนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนที่แอบเก็บ แอบซ่อนไว้ในใจ ว่ามันจะจริงไหมนะ มันจะใช่ไหมนะ มันคือความสงสัย มันคือสิ่งที่แบบเหมือนนอนเนื่องอยู่ในจิตในใจอะ เพราะแปดดาบใบเนี้ย คุณเห็นไหม กระดูกอะที่ถูกกักขังอะ กระดูกนี่แม่หมอรู้สึกว่า คือ คือไม่ใช่ ไม่ใช่ทางกายภาพ กายภาพคุณ action แบบใครเห็นใครก็แบบว่าเออคนนี้แบบดีมากอะไรอย่างเงี้ย เขา action ดีมาก เขา move ตัวเองไปได้ดีมากอะ แต่ข้างในลึกๆของคุณเนี่ย ข้างในลึกๆของคุณน่ะ แอบนิดๆแหละเนาะ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมว่าตัวเองอะจะได้ไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ย จะใช่ไหมนะ จะประสบความสำเร็จไหม ชีวิตนี้จะประสบความสำเร็จไหม แอบเล็กๆน้อยๆแบบนั้นนะ มันแอบมันนอนเนื่องอยู่ เพราะมีไพ่แปดดาบขึ้นมาหนึ่งใบ ถ้าไพ่แปดดาบไม่ขึ้นนะคือชัดเลย ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเนี่ย คุณจะได้ประสบความสำเร็จแน่นอน งานที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำ มันจะสำลิดผล มันจะเป็นไปตามที่คุณต้องการ แต่มีไพ่แปดดาบขึ้นมาหนึ่งใบ ทำให้แม่หมอรู้สึกว่าในใจของคุณยัง ยัง ยังติด มันเหมือนเป็นตะกอนติดอยู่เล็กๆน้อยๆ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย คุณจะต้องโฟกับมันด้วย สมมุติคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณต้องยอมรับด้วย สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าของคุณ คุณต้องเห็นให้ได้ว่านี่แหละคือคุณประสบความสำเร็จแล้ว ความสำเร็จมันอยู่ตรงหน้าคุณแล้วนะ มันใช่แล้วนะ มันคือก้าวแรกแล้วนะ ถ้าคุณไม่เห็นก้าวแรกของการประสบความสำเร็จ คุณไม่อาจที่จะเห็นก้าวต่อไปของความสำเร็จนั้นได้เลย คุณแม่หมอบอกเลยนะความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ คุณจะเป็นที่ยอมรับ กับผู้คนแบบมากมายเหลือเกิน แล้วก็คุณจะสร้างความสุขให้กับให้กับหลายๆคนได้โดยที่คุณอาจจะไม่คาดคิด ว่าตัวเองจะสร้างความสุขให้ใครได้ แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคือความสำเร็จที่คุณต้องการ ไพ่หกไม้เท้ามันเป็นความสำเร็จที่คุณต้องการหกไม้เท้านะกว่าจะมาถึงหกไม้เท้าหกไม้เท้าก็เปรียบได้กับคนที่ไปไปออกศึกอะ ไปออกศึกเดือนสองเดือนสามเดือนสมัยก่อนอะเป็นปีก็มีเป็นปีสองปีแล้วกลับ กลับเอาชัยชนะกลับมาสู่บ้านเกิดอะไรประมาณเนี้ยมันต้องใช้เวลาดังนั้นหกไม้เท้าอะที่แม่หมอเห็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะได้ประสบความสำเร็จมันเป็นสิ่งที่คุณก่อร่างสร้างมาแล้ว ใช้ระยะเวลาในการก่อร่างสร้างสิ่งนี้มาแล้วระยะหนึ่ง แล้วสิ่งนี้แหละมันจะตอบโจทย์แล้วมันจะถึงจุดที่คุณหายเหนื่อย คุณจะรู้คุณจะรู้คุณจะได้คำตอบ คุณจะได้คำตอบแบบชัดมากๆอ่ะ คำตอบในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงแบบ มันชัดว่าเฮ้ยเราประสบความสำเร็จแล้วนะ บางคนประสบความสำเร็จแล้วยังไม่ชัดเลยอ่ะยังไม่รู้เลยเพราะว่าความสำเร็จจุด A มันไปแล้วอ่ะแต่ทีเนี้ยเขาไม่ได้ไปโฟกัสจุด A อ่ะมันก็จะมีจุด B จุด C อ่ะเพราะคนเราอ่ะมันมันมีมันมันมีเอ่อเขาเรียกว่าการเติบโตอ่ะ ทางโลกก็จะเรียกจะเรียกว่าความต้องการที่ไม่สิ้นสุดอ่ะ infinity เลยความต้องการการเติบโตที่แบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยจริงๆดังนั้นสิ่งที่ความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คุณจะเห็นเลเวลหนึ่ง step หนึ่ง ด่านหนึ่งที่คุณจะพิชิตด่านนั้นได้ให้เห็นมันแล้วมีความสุขกับมัน นี่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณตรงหน้าเนี่ยความเปลี่ยนแปลงเนี้ยต้องเห็นนะ แม่หมอบอกเลยต้องเห็นเพราะว่า บางคนไม่เห็นจริงๆนะคุณบางคนแบบ เออเขาไม่ได้ย้อนไปสมมติว่าสักเอ่อปีที่แล้วอย่างเงี้ยปีที่แล้วอะมาจนถึงปีนี้คุณลองมองที่คุณคุณเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนอะ บางคนมาได้เก้าสองเก้าแล้วนะแต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเอ่อมาตรฐานอะอาจจะแบบต้องไปถึงจุดนั้นจุดนี้จริงๆแล้วว่าคุณประสบความสำเร็จตั้งแต่คุณกล้าเดินเข้ามาก้าวแรกแหละ คุณต้องยินดีปรีดากับสิ่งนี้เพราะนั่นเลยคือจุดเริ่มต้นแห่งความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ สิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นที่ที่สง่างามเป็นการเริ่มต้นที่บางคนแบบพยายามมาตั้งนานอะพยายามมาตลอดเวลา แล้ว ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่สำลิดผล ไพ่อยากบอกอะไรอีก ไพ่อยากบอกเก้าไม้เท้าเอ้ยเก้าดาบ เก้าดาบแปดไม้เท้า แล้วก็ราชินีถือดาบ เอยเออใช่ใช่ แม่หมอล็อกเอ้ย คุณอย่าตกใจเพราะว่าไพ่ค่อนข้างที่จะดูยากนิดนึง แล้วก็ราชาถือถ้วยราชาถือถ้วยใบนี้ขึ้นอีกแล้วนะ ราชาถือถ้วยเคยขึ้นครั้งหนึ่งที่แม่หมอหยิบมาใช้ครั้งล่าสุดอะ ราชาถือถ้วยอะส่วนใหญ่เขาจะเขาจะแบบโอ้โหสง่างามใช่ไหมเขาจะนุ่มๆนิ่มๆเขาจะแบบสวยงามเขาจะแบบมีพลังงานที่ดีมากเลยอย่างเงี้ยแต่ราชาถือดาบ ไอ้ราชาถือถ้วยใบเนี้ยดูสิบาดแผลเต็มตัวเลยอะ บาดแผลเต็มตัวแต่ก็ยังมีความสุขได้ เจออะไรมาบอบช้ำมากๆแต่ก็มีความสุขได้ เห็นเห็นเห็นได้ชัดมากๆเลยนะวันนี้ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของคุณเนี่ยคุณได้ไพ่ราชินีไพ่ราชาขึ้น ไพ่ The Star ไพ่หกไม้เท้า ใต้สำรับเป็น The World The World คืออะไร The World คือความสำเร็จ The World คือสิ่งที่ มันสิ้นสุดอะมันมันมันที่สุดแล้วอะ วงโคจรเนี้ยไซเคิลเนี้ยมันที่สุดละจบแล้วฉันเห็นแล้วฉันชัดแล้ว และทีเนี้ยคุณคุณจะได้เข้าไปสู่ไซเคิลต่อไปอีกทีนึง สมมุติว่าคุณเปรียบเทียบ คุณไม่รู้ตัวคุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณเข้ามาสู่ไซเคิลของของวงเวียนชีวิตของคุณช่วงหนึ่งอะ step หนึ่งอะเวอร์ชันหนึ่งอะแล้วคุณผ่านด่านมาได้อะมันก็คือจบ มันก็คือจบคุณไม่ต้องไปวน loop อีกอะมันจบเลยมันวนมันเริ่มวนตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้ตรงตรงนี้มาตรงถึงตรงเนี้ยจุดเนี้ย The World คือจุดตรงเนี้ยสิ้นสุดแล้วคุณรู้แล้วพอคุณรู้แล้วคุณก็กระเถิบไปวงใหม่ กระเถิบไปวงของชีวิตใหม่ไซเคิลใหม่ ตรงเนี้ยเติบโตแล้วใช่ไหมที่แม่หมอบอกไปแต่บางคนอ่ะเขาไม่รู้ใช่ไหมเขาวน ไม่ได้แก้อะไรเขาก็วน loop การวน loop อยู่กับเหตุการณ์เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ในวันนี้คือคุณไม่ใช่นะความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คุณจะกำลังกระโดดเข้าไปสู่ไซเคิลใหม่ วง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 ชีวิตใหม่อ่ะเป็นการเติบโตอีกระดับหนึ่งคุณจะได้ไปเห็นคุณจะได้ไปรู้คุณจะได้ไปเรียนรู้ไปเริ่มต้นใหม่ คุณเชื่อไหมไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณได้เริ่มต้นใหม่เสมอ อัตตามันมันแค่มาบีดมาบังมาเบียดมาบังเราเท่านั้นเองว่าเฮ้ยฉันฉันฉันจบมาตรฐานนั้นแล้วฉันมาจากตรงนี้ฉันอายุขนาดนี้ความรู้ฉันเยอะขนาดนี้นั่นคืออัตตาแต่จริงๆแล้วจิตวิญญาณของเราเป็นเด็ก จิตของจิตวิญญาณของเราพร้อมที่จะเรียนรู้เสมอๆที่เห็นชัดๆเลยนะการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ที่แม่หมอเห็นชัดๆเลยก็คือคุณจะ จบไซเคิลเดิมละไม่รู้ละชีวิตของคุณในในช่วงเนี้ย ห้าปีย้อนหลังก็ได้หรือสามปีหรือหนึ่งปีก็ได้มันคุณเจออะไรสถานการณ์อะไรคุณอยู่ในคุณอยู่ในสถานการณ์อะไรในช่วงที่ผ่านมามันจบสถานการณ์นั้นแหละคุณจะได้กระโดดเข้ามาสู่ วงโคจรใหม่ อาจจะเป็นรูปแบบใหม่ๆในการใช้ชีวิตเลยก็ได้ บางคนนะ ถ้าสังเกตให้ดีย้อน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ขวบ คุณลองดูชีวิตของคุณ หนึ่งถึงสิบ ขวบ คุณมีปัญหาอะไรบ้างช่วงนั้นน่ะ ถ้าจำได้อะ ถ้าจำได้คุณก็ลง list ตรง ลง ลงเขียนไว้ว่า เออ มันมีอะไรบ้าง แล้ว สิบถึงยี่สิบ มันมีอะไรบ้าง ชีวิตเกิดอะไรขึ้นบ้าง เอ่อ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ชีวิตเกิดอะไรขึ้นบ้าง สามสิบถึงสี่สิบ ชีวิต เนี่ยมันเป็น มันเป็นวงโคจรตรงเนี้ย มันเป็นวงโคจรตรงนี้ มันจะจบ มันจะจบไป ไปเป็น step step แล้วคุณจะสังเกตได้เลย เฮ้ย มันดีขึ้น มันดีขึ้น มันเปลี่ยน แล้วมันเจอ เจอแบบนั้น แล้วมันก็ไม่เจออีกอะ แล้วมันเปลี่ยนมาเจออีก เพราะนั่นเท่ากับคุณเติบโต แต่บางคนก็วนลูปอยู่เดิมๆอะ บางคนมีนะ เอ่อ คุณสงสัย คุณอาจจะสงสัย มันมีเหรอแม่หมอคนที่วนลูปอยู่เดิมๆอะ คุณลองสังเกตคนรอบข้างรอบตัวของคุณเนี่ย ตั้งแต่เล็กๆจนถึง เอ่อ ปัจจุบันของเขาไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ เขาก็ทำอะไรแบบเดิมๆ โดยที่เขาไม่เปลี่ยน เขามี mindset เดิมๆ ความคิดเดิมๆ ชีวิตเขาก็อยู่แบบเดิมๆ บางคนก็บ้านหลังเดิม ไม่บูรณะอะไรเลย ไม่ซ่อมแซม น่ะ มัน มันมี มี เขาอยู่ในไซเคิล เขาวนลูปกับไซเคิลของเขาเดิมๆ นั่นก็มี โดยที่วันหนึ่งเขา เอ่อ ถึง ถึงเวลาที่เขาไม่อยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้แล้ว เขาก็ไป ไปในแบบไซเคิลนั้นนะ ถามว่ามี มันมีนะ แต่สำหรับคุณน่ะ ไม่ใช่อ่ะ สำหรับคนหลายๆคนน่ะ แม่หมอเชื่อได้ว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ พวกเรากระโดดจากไซเคิลเดิมๆกันมาแล้ว แล้วเข้าไปสู่วงโคจรใหม่ วัฏจักรการใช้ชีวิตแบบใหม่ๆ ที่เติบโตขึ้น แต่คนส่วนน้อยที่จะเห็นว่าตัวเองกระโดดเข้ามาสู่วงโคจรใหม่ๆ การเติบโตใหม่ๆ การอยู่ในพื้นที่ใหม่ๆ พูดมาถึงตรงนี้รู้กันบ้างหรือยัง เริ่มมองกันบ้างหรือยัง ถ้าเริ่มมองเห็นแล้วก็ต้องยินดีกับตัวเองแล้วนะ ว่าตัวเองกำลังจะก้าวเข้าไปสู่วงโคจรใหม่ๆ คุณจะประสบความสำเร็จใน ใน ใน ในสิ่งที่คุณทำอะ ณ ช่วงนี้ประสบความสำเร็จละ มันที่สุดละ มันจบละ มันจะเริ่มต้นใหม่ มันจะเป็นสิ่งที่ท้าทายและน่าค้นหามากๆ ถ้าคุณตื่นเต้นเราไปต่อ ถ้าคุณรู้สึกว่ายังไม่ตื่นเต้น ก็ลองฟังต่อได้นะคะ ลองฟังต่อได้ อาจจะได้ความรู้อะไรดีๆ ดูซิว่าไซเคิลใหม่ของคุณเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่คุณจะกระโดดเข้ามาอยู่ในวงโคจรใหม่ในชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องอะไร จะเป็นเรื่องอะไร The High Priestess อืม จิตวิญญาณมาแบบเข้มเลยนะเนี่ย The High Priestess แล้วก็แปดเจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า กับสองดาบ แอบเห็นตานะ ปิดไม่มิดนะ ตาปิดไม่มิด แล้วก็เก้าเหรียญ แม่หมอรู้สึกดีกับคุณเลยนะเนี่ย ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สิบเหรียญ ไซเคิลใหม่ของคุณ วงโคจร วัฏจักรชีวิตใหม่ของคุณเนี่ย จะเกี่ยวกับจิตวิญญาณค่อนข้างเยอะพอสมควร และการ ที่คุณจะได้แบบ เข้าลึกถึงตัวเองมากขึ้นน่ะ อยู่อยู่เป็น introvert มากขึ้น ถึงไพ่ The Hermit ไม่มา แต่แม่หมอเห็นความเป็น introvert หนักหน่วงมาก คุณจะอยากอยู่คนเดียว คุณจะอยากเรียนรู้จิตใจของตัวเองมากขึ้น คุณจะอยากศึกษาเกี่ยวกับจิตวิญญาณมากขึ้น ถ้าคนที่ศึกษาจิตวิญญาณแล้ว คุณจะ พัฒนาตัวเอง จากจิตวิญญาณเข้าไปในระดับที่ ให้ความมหัศจรรย์กับจิตได้อะ ไพ่ The High Priestess กับเนี่ยไพ่ทั้งหมดเนี่ยสามใบเนี่ยนะไอ้ตรงเนี้ยก็คือแบบเป็นตรงเนี้ยบอกได้เลยว่าเป็นพื้นที่ ไพ่ไพ่หมายถึงว่าวงวัฏจักรใหม่ของคุณอะเป็นพื้นที่แห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ของคุณ จากไซเคิลนี้มันจะไม่มีความ อัตคัดอะไรอะเข้าใจไหมถ้าเป็นในเรื่องเงินเรื่องอะไรก็มันมันจะผ่านตรงนั้นไปได้อะแต่แต่แต่อุปสรรคนะหรือความท้าทายใหม่ๆของคุณเนี่ยแม่หมอเห็นว่าคุณกำลังจะได้พัฒนาจิตวิญญาณบางคนกำลังจะได้ พัฒนาพลังจิตของตัวเอง บางคนนะบางคนกำลังจะได้พัฒนาพลังจิตของตัวเองกำลังจะได้ศึกษาเกี่ยวกับข้างในของตัวเอง อาจจะได้หาเวลาที่อ่านหนังสืออะไรมากขึ้น หรือไปเรียนรู้อะไรสักอย่างมากขึ้นการเรียนรู้ของพวกเราทุกๆคนไม่เหมือนกันนะบางคนหยิบหนังสืออ่านตำรับตำราบางคนเข้าไปกระโดดเข้าไปสู่สถานการณ์จริงเลย ไปค้นหา แม่หมอนึกภาพอะไรรู้ไหมเห็นภาพ บางคนนะแม่หมอเห็นภาพบางคนที่กำอยากที่จะรู้อ่ะคุณอยากที่จะรู้ว่าความรู้สึกของคุณเป็นแบบไหนต่อสถานการณ์นั้นๆคุณอยากที่จะรู้คุณเลยกระโดดเข้าไปตรงนั้น บางคนนะเป็น introvert ใช่ไหม คุณรู้สึกว่าทำไมฉันต้องเป็น introvert แล้วทำไมฉันจะต้องรู้สึกแบบนี้มันเป็นจุดอ่อน introvert ก็เป็นจุดอ่อน เพราะเราไม่ชอบที่จะสังคมเยอะมันคือจุดอ่อนบางคนอาจจะอยากแก้ไขความเป็น introvert โดยการกระโดดเข้าไปสู่ สังคม กระโดดเข้าไปสู่สังคมอาจจะเป็นอีกสังคมหนึ่งที่คุณอาจจะไม่รู้จัก เพราะว่า introvert บางคนเนี่ยเขาจะไม่ไม่ค่อยชอบไปสังคมกับคนที่รู้จัก แต่บาง introvert บางคนนะต้องบอกบางคนก่อนนะ เพราะบางคนเขาจะชอบไปในสังคมแต่กับคนที่ไม่รู้จัก คุณอาจจะเอ่อ ไปเรียนเออไปเรียนอะไรใหม่ๆอ่ะ อยากที่จะเปิดความรู้ใหม่ๆมันเป็นการเปิดรับมันเป็นการเรียนรู้ด้วยการ action เลย ถ้ากำลังศึกษาจิตวิญญาณคุณอาจจะไปเรียนคลาส เต้น คุณในระดับนั้นนะ บางคนแบบแม่หมอศึกษาจิตวิญญาณทำไมไม่ไปคลาสครูที่เขาสอนจิตวิญญาณล่ะ คุณรู้สึกว่า มันไม่ get อะมันก็เหมือนเราไป มันก็เหมือนเราไปที่เดิมๆ ที่ที่เคยชิน ถ้าหลุดออกมาจากสถานที่ตรงนั้นมันก็แป๊กเลย คุณก็เลยจะกระโดดเข้าไปสู่สนามจริง อาจจะไปเต้นเลยฮิปฮอป ไปเต้น dance techno dance หรืออะไรก็ได้ คุณไปไปลองลองเต้นอะไรแบบนั้นเลย คือให้มันแตกต่าง คุณจะได้รู้ว่าข้างในของคุณมันตอบสนองยังไง เหมือนนักวิทยาศาสตร์เลย วันนี้ไพ่ไพ่ The Magician ไม่ได้ขึ้นนะ แต่แม่หมอก็เห็นความเป็นนักวิทยาศาสตร์ในตัวของคุณการทดลอง คุณจะได้ทดลองความรู้สึกข้างในของคุณมากขึ้น ได้เข้าใจจิตวิญญาณของคุณมากขึ้น ได้ท้าทายกับมันมากขึ้น แต่ในจุดที่มันท้าทายเนี่ยมันก็เป็นจุดที่คุณคุณก็ support ตัวเองนะ ไม่ได้ไปเผลอไผให้คนอื่นเข้ามาในพื้นที่ของคุณ มาทำลายพื้นที่ของคุณก็ไม่ใช่ คุณอยู่ในระดับที่ดูแลปกป้องตัวเองได้ แต่มันอยู่ในการตัดสินใจว่าเออฉันอยากจะไปลองอ่ะ เนี่ยไพ่สองดาบเนี่ยแล้วก็แอบแบบไม่ได้ปิดสนิทนะ รู้รู้ว่าจะต้องไปทำอะไร อยู่ที่การตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวฉันจะไปลอง บางคนก็ จะไปในสิ่งใหม่ๆ ไปวาดรูปไปโยคะอะไรก็ได้อะไปอะไรที่อาจจะไม่ต้อง อาจจะไม่ต้องใช้คำพูดอะไรมากมาย แต่เป็นการเข้า เข้าไปสู่สนามพลังงานใหม่ๆ งงไหมเอ่ย เพราะแม่หมอจะพูดไปตามเอ่อ สิ่งที่แม่หมอเห็นภาพด้วย บางคนกำลังตัดสินใจจะไปสู่ สถานการณ์ใหม่ๆ เพื่อไปลองดูจิตของตัวเอง เพื่อไปลองดูความรู้สึกของตัวเองว่ามันใช่ไหม เพราะคุณอาจจะมันมันจบไซเคิลเดิมอ่ะ มันต้องเบื่อ มันไม่วนลูปแล้วอ่ะ คุณเข้าใจไหม การที่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเนี้ยคุณไม่สามารถที่จะไปวนลูปแบบเดิมๆได้แล้ว บางคนอาจจะเรียนเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณการพัฒนาตัวเองดูนี่นั่นมา มันมันเหมือนเราคุณไม่อยากไปอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะ คุณอยากจะไปพัฒนาตัวเองแบบใหม่อ่ะ เหมือนจิตของคุณมันมันก้าวกระโดดขึ้นไปในในในวงโคจรชีวิตใหม่ๆ อยากที่จะไปแบบนั้น มันมีการตัดสินใจที่จะไปแบบนั้น แต่ก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ไหมนะ เพราะมันคนละเส้นทางกันนะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะ แต่เชื่อเถอะว่ามีอะไรดีๆรอคุณอยู่ ความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงที่มีความท้าทายแล้วได้เรียนรู้แบบเยอะมาก ไซเคิลนี้เป็นไซเคิลแห่งการเรียนรู้ เรียนรู้สิ่งที่ทั้งดีทั้งไม่ดีเลย คุณไม่ใช่เป็นคนที่ทำไม่ดี แต่คุณจะเข้าใจว่าข้างในของคุณรู้สึกยังไง ถ้ามันมันรู้สึกไม่ดี คุณก็รู้ อาจจะไปเห็นคนที่เขาทำไม่ดี อาจจะเป็นไปเห็นคนที่เขาเออ เป็นคนที่ toxic มากๆ อาจจะเห็นชัดอะไรอย่างเงี้ย แต่รับได้ ก็ดูเขาเหมือนเป็นเป็นเป็นผู้เฝ้าดูอะ ดูตัวเองด้วย ดูคนอื่นด้วย ดูสถานการณ์รอบข้าง การเรียนรู้ สรุปนะ ในวันนี้ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของคุณนะ คุณได้ เรียนรู้ทั้งตัวเองและผู้อื่นได้ชัดมากขึ้น บางคนพัฒนาพลังจิตตัวเองมากขึ้น บางคนก้าวกระโดดเข้าไปสู่ เส้นทางใหม่ๆเลย แต่ตัวตนของคุณยังอยู่ ตัวตนข้างในของคุณยังอยู่ แต่คุณกล้าที่จะเปลี่ยนและก้าวกระโดด เข้าไปสู่สิ่งใหม่ๆ ไปลอง ไปลองไปเรียนรู้ และสิ่งใหม่ๆนั้นน่ะ มันไม่ได้ทำร้ายตัวคุณน่ะ แม่หมอเห็นว่าคุณไม่ได้ไป สมมุติว่าคุณแบบเออพัฒนาจิตวิญญาณมาแล้ว เออแล้วจะจะก้าวกระโดดไปในสิ่งที่มันผิดศีลธรรมอะไร ไม่ใช่แบบนั้นนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย คุณ คุณไม่ทำแบบนั้นเลย เพราะคุณรู้แล้วอ่ะ มัน มันไม่ใช่แล้ว มัน มันจบแล้ว มันเคลียร์ไปหมดละ สมมติคุณอายุสี่สิบ เอ่อ สามสิบก็ได้อะ หนึ่งถึงสามสิบแบบมันถูกกวาดไปละ ไอ้จากสามสิบเนี่ยมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ สามสิบเอ็ดเนี่ยเป็นการเริ่มต้นใหม่เลย กำลังจะได้ เอ่อ แต่งแต้ม หรือต่อเติมเรื่องราวหรือ create เรื่องราวมากมายเหลือเกิน ที่มันไม่ใช่ถอยหลังไปแล้วอะ มันเป็นการเปลี่ยนแล้วการเจอสิ่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่ตอบโจทย์ความรู้สึกของคุณที่ทำให้ความรู้สึกของคุณมันเติมเต็ม ได้ดีมากๆ คุณจะอิ่มเอม คุณจะเติมเต็ม คุณจะมี passion อีกครั้ง คุณจะได้ action คุณจะมีไฟ คุณจะมีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง จากการที่พาตัวเองกระโดดเข้าไปสู่ cycle ใหม่ๆ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะถอยหลัง เพียงแค่รู้ว่ามันไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไร มันไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะ ไม่ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเลย แม้กระทั่งตัวเองเดือดร้อนเนี่ย คุณก็เปลี่ยนได้ คุณก็ลองได้ นั่นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ มันเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ ก็มีประมาณนี้น่าจะครบถ้วนแล้วล่ะเนาะ ก็ถ้าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ